สวัสดีครับ วันนี้เจ๊กจะมาทำเต้าหู้ทอด พร้อมสูตรน้ำจิ้มเต้าหู้ทอดกรอบนอกนุ่มใน พร้อมแล้วไปดูส่วนประกอบกันได้เลย เต้าหู้แข็ง สี่ ก้อน น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม น้ำเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร น้ำมะขามเปียก สาม ช้อนโต๊ะ พริกป่นตามต้องการ ผักชีใบเลื่อยซอยใส่เล็กน้อย ถั่วลิสงคั่วโขลกหยาบใส่ตามต้องการ ให้เราเตรียมเขียงมาแจ็คจะเริ่มจากการหั่นเต้าหู้แล้วนำไปทอดนะครับ เต้าหู้เราซื้อมาก็จะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย นี่นะครับ เรียกว่าเต้าหู้แข็ง หั่นก็ตามต้องการได้เลยครับ แต่วันนี้แจ็คจะหั่นเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้ครับ พอหั่นเสร็จแล้วนำไปทอดกันได้เลย ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเยอะๆ จุดไฟใช้ไฟกลาง พอน้ำมันร้อนแล้วนำเต้าหู้ลงทอดได้เลยครับ พอลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะครับ รอเต้าหู้เซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่ง พอเต้าหู้เซ็ตตัวแล้วก็คนพลิกไปพลิกมาได้เลยครับ ทอดจนกว่าด้านนอกจะเหลืองกรอบ ตอนนี้ด้านนอกก็เริ่มเหลืองกรอบแล้ว แต่ก็ยังไม่พอนะครับ ให้เราทอดต่อไปเรื่อยๆ ให้ด้านนอกเหลืองกรอบกว่านี้อีกครับ พอด้านนอกเหลืองกรอบเป็นที่พอใจแล้วก็ตักขึ้นได้เลย ใส่กระชอนพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน พอทอดเต้าหู้เสร็จแล้วทีนี้เราก็ไปเริ่มทำน้ำจิ้มกันได้เลย ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยน้ำเปล่า เคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายและเหนียวข้นขึ้นมา ตอนนี้น้ำตาลก็ได้ละลายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาเหนียวข้นขึ้นมาอีกนิดนึง ตอนนี้น้ำตาลก็เหนียวข้นเป็นที่พอใจแล้ว ให้เราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปแล้วเคี่ยวต่ออีกสองนาที ครบสองนาทีแล้วปิดแก๊สได้เลยครับ พอน้ำเชื่อมเย็นตัวลงแล้วก็นำมาปรุงได้เลยครับ ตักถั่วลิสงคั่วลงไป อันนี้ก็ตามชอบเลยนะครับ คนให้เข้ากัน ตามด้วยพริกป่น อันนี้ก็ใส่ตามชอบครับ โรยหน้าด้วยผักชีใบเลื่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้ำจิ้มเต้าหู้ทอด มาชิมกันได้เลยครับ นี่นะครับเนื้อเต้าหู้ กรอบนอกนุ่มในนะครับด้านนอกจะกรอบด้านในจะนุ่ม นี่น้ำจิ้ม เนี่ยครับอือ อืม อร่อยมากๆเลยครับเนื้อเต้าหู้เนี่ยด้านนอกกรอบด้านในนุ่มเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อนะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลย นี่นะครับกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากๆทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับจะทำกินหรือทำขายเป็นอาชีพก็ได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ